สวัสดีค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศพัทยามาราธอน 2025 จัดขึ้นที่เมืองพัทยาบรรยากาศสนุกมากเลยค่ะ ปีนี้สมัครไม่ทัน เตรียมสมัครปีหน้าได้นะคะ เดี๋ยว นักวิ่งที่ร่วมงานร่วม 20,000 คนไปชมบรรยากาศกันค่ะ จุดเริ่มต้นเริ่มที่เทอร์มินอล 21 และเข้าเส้นชัยที่เทอร์มินอล 21 เหมือนกันค่ะ ไปชมบรรยากาศได้เลยนะคะ งานพัทยามาราธอน 2025 จัดวิ่งมี 4 ระยะคือ Fun Run 4.5 กิโล 10 กิโล 21 กิโล และมาราธอน 42 กิโล สุดท้ายไปชมเหรียญรางวัลกันนะคะ ขอบคุณค่ะ